ดูดวงชาวราศีมีน กฎแห่งกรรมจัดหนักจัดเต็ม ครับผมพ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาบอกได้เลยว่าโชคชะตาบุญกุศลวาสนาครับผมศัตรูของท่านพังพินาศ ครับผมตัวท่านก็เกิดผลกระทบไปด้วย ด้วยบุญกุศลวาสนามีดดาบปักลงมาเต็มตัว ครับผมแต่ก่อนอื่น ครับผมหมอซันแนะนำก่อนครับผมให้ชาวราศีมีน พบเหรียญพระพุทธชินราชนะพระที่เหมาะสมกับดวงชะตาของชาวราศีมีน ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา นะผมเขาว่าในตำราเขาว่านะครับกฎแห่งกรรมของชาวราศีมีนเนี่ยนะครับชอบโดนขู่ชอบโดนนักเลงชอบโดนคนกลั่นแกล้งเกี่ยวกับเรื่องการ ขู่อาฆาตนะครับผมขู่ว่าจะทำนู่นทำนี่เขาว่ากันอย่างนั้น ครับผมและดวงนี้นะผมยิ่งใหญ่ ครับผมเพราะว่าในตำราเขาว่า ถ้าเป็นหญิงให้พบพระหล่อครับผมลพบุรีนะกุฏวัดลพบุรี ครับผมพระพุทธชินราชนะครับผมพระพุทธชินราชเอาวงนี้สลับกัน พระพุทธชินราชนะผมให้พบพระพุทธชินราชชายก็เช่นเดียวกันให้พบพระพุทธชินราชเหรียญหล่อด้วยไฟ ผมจะเกิดอำนาจบุญบารมีวาสนาครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เหมาะสมกับดวงชะตาของชาวราศีมีนนะครับผมพระประจำชาวราศีมีนนะจ๊ะพระพุทธชินราช ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนามาดูตำแหน่งดวงชะตา ครับผมตำแหน่งดวงชะตาเป็นยังไงมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันเจ็บภายในใจลึกๆครับขี้น้อยใจก็ได้นะชาวราศีมีน ครับผมแต่สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นในดวงชะตาท่านอย่าไปยุ่งเกี่ยวข้องแวะกับใคร ครับผมอย่าไปอาฆาตแค้นหรือไปทำกลั่นแกล้งใดทั้งสิ้นสิ่งนี้มันจะย้อนกลับมาสู่ตัวท่านอย่างแรง เพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมมาแรงนะครับกฎแห่งกรรมจัดหนักดวงชะตาของท่านนะครับเหมือนเราอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆมีแต่การพลิกเปลี่ยนแปรผัน แล้วผมพัฒนาอย่างตั้งมั่นพลิกไปทางด้านดีๆ แล้วผมจะเจริญรุ่งเรืองสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นนะผมปัญหาต่างๆถึงแม้จะหนักหน่วง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานให้ท่านอดทนอดกลั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะได้แก้ไข ได้แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาแต่ปัญหาต่างๆต้องอดทนอดกลั้นเป็นพิเศษสี่เหรียญในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินนะครับผมในมือจับเงินไว้นะบ่งบอกได้เลยว่าดวงนี้ต้องตกตำแหน่งขี้เหนียว เพราะว่าปัญหาต่างๆมันเคยผ่านผ่านมาเยอะแยะมากมาย เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวโดนกลั่นแกล้งปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าผมไปทำอะไรให้เขาหรือยังไง ครับดวงชะตาแบบนี้ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนี่คือดวงชาวราศีมีน ชาวราศีมีนตกตำแหน่งชาลอตณเวลานี้ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปอย่างเดียว ไม่ต้องไปสนใจอะไรครับทุกสิ่งทุกอย่างมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามุ่งตรงอย่างเดียว นะครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเปิดไพ่ทางด้านเรื่องเลขเสียงนำโชคนะครับผมทางด้านเรื่องโชคลาภมากปัญหาทางด้านเรื่องโชคลาภเหมือนโดนปิดกั้นเอาไว้มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา ครับผมทำไมผมไม่เฮงทำไมผมไม่ปังทำไมหนูไม่ประสบความสำเร็จทางด้านเรื่องโชคลาภก็โดนปิดเอาไว้ ครับผมครับผมเชื่อไปตามไพ่นะจ๊ะ ถ้าโดนปิดเอาไว้ให้ทำยังไงก็เปิดสิครับ เปิดยังไงเปิดให้ได้แล้วกันครับผมบางคนก็ไปเข้าโบสถ์ ไปลอดใต้โบสถ์ไปไหว้พระไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปอาบน้ำมนต์ไปทำนู่นสะเดาะเคราะห์แล้วแต่คน นะครับผมดวงชะตาก็เปิดเปิดได้หรือเปล่าแล้วแต่คนนะจ๊ะ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ไม่ไม่นานไม่ช้าก็ตกตำแหน่ง เอ็มเพส ครับผมทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงนี้เป็นไงครับอุดมสมบูรณ์นั่นเอง แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ไม่นานไม่ช้าก็ประสบสำเร็จ ครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนามีเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีขอทำนายว่าดวงนี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับครับผมครับเราอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว ครับถามตามแบบแผนรู้ตำแหน่งดวงชะตาเราเราก็จัดการเลย เราทำให้ดวงเราแข็ง ทำให้เราดวงเราตั้งมั่นครับผมพบพระพุทธชินราชพระประจำตัวเลย ติดตัวไว้ ครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มา ซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยนะเปิดไพ่เห็นเฉพาะไพ่นะจ๊ะ ครับถ้าดูโดยรวมการงานการเงินความรักนะผมสี่นาทีสี่ร้อยนะผมส่งคลิปให้เห็นหน้าหมอซันแบบนี้ส่งคลิปให้ดูดวงโดยรวมอาจารย์พิมพ์อย่างนี้สี่นาที ครับสี่ร้อย เอาแปดนาทีก็แปดร้อยยาว อ่าแปดนาทีก็จะมีตำแหน่งแต่ละเดือนด้วยครับผมเพราะว่าสี่นาทีไม่พอนะ ครับสี่นาทีสี่ร้อยหมอซันส่งคลิปให้ ครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าท้ายคลิปแล้วฟังดวงชะตาของท่านจะเกิดอะไรบ้าง สวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีมีน เดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีมีน เหมือนกับการเดินทางผ่านเส้นทางที่เต็มไปด้วยสีสันแปลกใหม่ พลังงานจากจักรวาลส่งผลให้คุณรู้สึกเหมือนได้รับการปลุกใจ ความสามารถในการรับรู้และสัญชาตญาณที่เป็นจุดแข็งของคุณจะแข็งแกร่งขึ้นไปพิเศษ ทำให้สามารถจับความรู้สึกของผู้คนรอบข้างได้อย่างชัดเจน ในช่วงแรกของเดือน คุณอาจรู้สึกเหมือนนักเดินทางที่เพิ่งก้าวขึ้นจากเรือ และมองเห็นฝั่งใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาส ความคิดสร้างสรรค์จะไหลเวียนอย่างไม่หยุดหย่อน เหมือนลำธารที่ไหลผ่านหุบเขานำพาแนวคิดใหม่ๆมาสู่ชีวิตของคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือน อาจมีเมฆบางส่วนปกคลุมทำให้คุณรู้สึกสับสนหรือไม่แน่ใจในทิศทางบางอย่าง แต่นี่เป็นเพียงช่วงเวลาชั่วคราว เพื่อให้คุณได้หยุดพักและทบทวนสิ่งที่สำคัญ ด้านการงาน การงานในเดือนนี้เปรียบเสมือนการปลูกสวนใหม่ คุณจะพบว่าความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการที่เป็นธรรมชาติของคุณ กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน หัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานจะประทับใจในแนวทางการทำงานที่แปลกใหม่ของคุณ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานด้านการตลาด คุณอาจเกิดไอเดียแคมเปญที่เชื่อมโยงอารมณ์ และความรู้สึกของลูกค้าได้อย่างลึกซึ้ง หรือหากทำงานด้านการศึกษา คุณอาจพบวิธีการสอนใหม่ที่ทำให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตาม ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายบางอย่าง เหมือนกับการเดินเรือในทะเลที่มีคลื่นลูกใหญ่ คุณอาจต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในแผนงาน หรือความคาดหวังจากผู้บริหาร สิ่งสำคัญคือการรักษาความยืดหยุ่น และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นสำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ หรือคิดเปลี่ยนสายอาชีพ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะสัญชาตญาณของคุณจะชี้นำไปสู่โอกาสที่เหมาะสม อย่าลังเลที่จะสมัครงานในสายที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น เช่น งานด้านศิลปะ การให้คำปรึกษา หรือการดูแลสุขภาพ ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้เหมือนกับน้ำขึ้นน้ำลง มีช่วงที่รายได้ไหลเข้ามาอย่างราบรื่น และมีช่วงที่ต้องใช้สติในการจัดการค่าใช้จ่าย ความสามารถในการรับรู้สถานการณ์ของคุณจะช่วยเห็นโอกาสการลงทุน หรือการประหยัดที่ผู้อื่นอาจมองข้าม ช่วงต้นเดือนเป็นเวลาที่ดีสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว คุณอาจพบว่าตัวเองมีความเข้าใจในเรื่องการเงินมากขึ้น เหมือนกับมีเข็มทิศที่ชี้นำไปสู่เป้าหมายทางการเงิน การลงทุนในหุ้นหรือกองทุนที่เกี่ยวข้องกับน้ำ การท่องเที่ยวหรือสุขภาพอาจให้ผลตอบแทนที่ดี อย่างไรก็ตาม ระวังการตัดสินใจทางการเงินแบบหุนหันพลันแล่น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน เหมือนกับว่าหมอกบางส่วนปกคลุมการมองเห็น ให้เวลากับตัวเองในการคิดและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนการตัดสินใจสำคัญ ตัวอย่างการจัดงานเงินที่ดีในเดือนนี้ คือการแบ่งเงินออกเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น ส่วนที่สองสำหรับการออม และส่วนที่สามสำหรับการลงทุนหรือการใช้จ่ายเพื่อความสุข การมีแผนชัดเจนจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคง และควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด ความรักสำหรับชาวราศีมีนที่ยังโสดในเดือนนี้ เหมือนกับเรื่องราวในนิยายโรแมนติก เต็มไปด้วยความลึกลับและความน่าตื่นเต้น คุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์พิเศษที่ดึงดูดใจผู้คนรอบข้าง เหมือนดั่งแสงประทีปในค่ำคืน ช่วงแรกของเดือน คุณอาจพบกับคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น อาจเป็นการพบกันในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำ เช่น ริมทะเล ข้างสระน้ำ หรือแม้กระทั่งในร้านกาแฟริมแม่น้ำ บุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอาจเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เข้าใจความรู้สึกของคุณได้ดี หรืออาจเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เช่นเดียวกับคุณ ตัวอย่างการพบรักในเดือนนี้อาจเป็นการที่คุณไปเรียนคลาสศิลปะหรือการถ่ายภาพ และพบกับคนที่มีวิสัยทัศน์ทางศิลปะที่คล้ายคลึงกัน หรืออาจเป็นการที่คุณไปร่วมงานการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น แล้วพบกับคนที่มีจิตใจเมตตากรุณาเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางเดือนอาจมีความสับสนในความรู้สึกบ้าง คุณอาจไม่แน่ใจว่าสิ่งที่รู้สึกเป็นความรักจริง หรือเป็นเพียงความชื่นชม สิ่งสำคัญคือให้เวลากับตัวเองในการทำความเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริง อย่าเร่งรีบตัดสินใจ แต่ให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปตามธรรมชาติ สำหรับคนมีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความเข้าใจและความใกล้ชิดกันมากขึ้น เหมือนกับการปรับแต่งเครื่องดนตรีให้เข้ากันทำให้เพลงแห่งความรักของทั้งคู่เป็นไปอย่างไพเราะ คุณจะพบว่าตัวเองมีความเข้าใจคู่ครองมากยิ่งขึ้น สามารถรับรู้ความต้องการและความรู้สึกของเขาได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูด เหมือนกับมีเส้นใยที่เชื่อมโยงจิตใจของทั้งคู่ ช่วงนี้เหมาะกับการทำกิจกรรมร่วมกัน ที่เน้นความคิดสร้างสรรค์ เช่น การวาดภาพ การทำอาหาร หรือการเดินทางไปที่ใหม่ๆ ตัวอย่างการใช้เวลาร่วมกันในเดือนนี้ คือการไปเที่ยวทะเล หรือไปยังสถานที่ที่มีบรรยากาศโรแมนติก การชมพระอาทิตย์ ริมทะเลหรือการเดินเล่นริมแม่น้ำจะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แข็งแกร่งขึ้น หรืออาจเป็นการนั่งคุยกันในสวนใต้แสงจันทร์ แบ่งปันความฝันและความหวังในอนาคต อย่างไรก็ตาม ระวังเรื่องการคาดเดาหรือการตีความความรู้สึกของคู่ครองมากเกินไป บางทีสัญชาตญาณของคุณอาจทำให้เข้าใจผิด ดังนั้นการสื่อสารอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมายังคงเป็นสิ่งสำคัญ หากมีปัญหาหรือความขัดแย้งเกิดขึ้น ใช้ความอ่อนโยนและความเข้าใจในการแก้ไข อย่าปล่อยให้อารมณ์ครอบงำแต่ให้ใช้หัวใจในการฟังและเข้าใจมุมมองของคู่ครอง การให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งว่าเกิดเดิม สรุป เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเติบโตและการเรียนรู้สำหรับชาวราศีมีน เหมือนกับดอกไม้ที่ค่อยๆ บานเบ่งใต้แสงแดดอ่อนๆ ความสามารถในการรับรู้และสัญชาตญาณจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะในด้านการงาน การเงิน หรือความรัก จงใช้พลังความคิดสร้างสรรค์และความเมตตากรุณาที่เป็นธรรมชาติของคุณ เป็นแนวทางในการตัดสินใจ และอย่าลืมให้เวลากับตัวเองในการทำสมาธิและการพักผ่อน เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีพลังงานและความชัดเจนในการเดินต่อไป โชคดีที่รอคุณในเดือนนี้จะมาในรูปแบบของการเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น และการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้คนรอบข้าง เป็นเดือนที่คุณจะได้รู้ว่า ความอ่อนโยนและความเข้าใจเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเปลี่ยนแปลงโลกรอบตัว ดวงชะตาชาวราศีมีนประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีมีน เพราะจะได้สัมผัสกับพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่จะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ทิศทางใหม่ที่สดใส และเต็มไปด้วยโอกาสทองคำ เหมือนกับการที่คลื่นทะเลที่เคยซัดมาเบาๆ กลับกลายเป็นกระแสน้ำที่แรงกว่าเดิม พร้อมที่จะพาคุณไปสู่ฝั่งใหม่ที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้เหยียบยืน ด้านการงาน ยุคแห่งการขึ้นสู่จุดสูงสุด การงานในเดือนนี้เปรียบเหมือนดอกบัวที่กำลังผลิบานอย่างสวยงามในสระน้ำใส คุณจะพบว่าความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการที่เป็นจุดแข็งของราศีมีน จะได้รับการยอมรับและชื่นชมมากกว่าที่เคย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นเดือน คุณจะมีโอกาสได้นำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือโครงการที่คุณยังใส่ใจมาอย่างยาวนาน สำหรับคนที่ทำงานในสาขาศิลปะ การออกแบบ การเขียน หรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่แรงบันดาลใจหลั่งไหลมา ราวกับน้ำตกที่ไหลลื่น คุณอาจได้รับมอบหมายงานพิเศษที่ท้าทาย หรือมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมที่มีชื่อเสียง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นนักเขียน คุณอาจได้รับข้อเสนอให้เขียนบทความสำหรับสิ่งพิมพ์ใหญ่ หรือหากคุณเป็นนักออกแบบ อาจมีลูกค้าใหญ่มาติดต่อ ขอให้ออกแบบโครงการสำคัญ ในช่วงกลางเดือนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในหน้าที่การงาน แต่อย่ากังวล เพราะการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณในระยะยาว เหมือนกับการที่ต้นไม้ต้องผลัดใบเก่า เพื่อให้ใบใหม่งอกงามขึ้นมา คุณอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือย้ายไปยังแผนกที่เหมาะกับความสามารถของคุณมากกว่า สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมมากในการส่งใบสมัครหรือไปสัมภาษณ์งาน โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้อื่น การให้คำปรึกษาหรืองานด้านสุขภาพและความงาม ซึ่งเป็นสาขาที่ชาวราศีมีนมักจะประสบความสำเร็จได้ดี ด้านการเงิน ฝนทองที่รออยู่ การเงินในเดือนนี้เปรียบได้กับสายน้ำที่ไหลเข้ามาในสระเก็บน้ำที่เคยแห้งแล้ง ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจรู้สึกว่าการเงินยังไม่มีการเคลื่อนไหวมากนัก แต่อย่าใจร้อน เพราะจากสัปดาห์ที่สองเป็นต้นไป จะมีเงินทองไหลเข้ามาจากหลายทาง รายได้หลักจากการทำงานจะมีเสถียรภาพมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับคุณที่ทำงานประจำ อาจได้รับโบนัสพิเศษ หรือค่าแรงล่วงเวลาที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์จะพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาติดต่อมากกว่าปกติ รายได้จึงเพิ่มขึ้นอย่างน่าพอใจ การลงทุนในเดือนนี้ควรเลือกประเภทที่มีความเสี่ยงปานกลาง เพราะดวงการเงินของคุณอยู่ในช่วงเติบโต แต่ยังไม่ถึงจุดสูงสุด ยกตัวอย่างเช่น การซื้อหุ้นของบริษัทที่มีชื่อเสียง การฝากเงินประจำระยะสั้น หรือการลงทุนในกองทุนรวมที่มีผลตอบแทนคงที่ หลีกเลี่ยงการเสี่ยงกับการลงทุนแบบเก็งกำไร หรือการเล่นหวย เพราะอาจทำให้เงินที่มีอยู่สูญหายไปโดยเปล่าประโยชน์ ในด้านค่าใช้จ่าย ควรระวังการซื้อของฟุ่มเฟือยในช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะสิ่งของที่เกี่ยวกับความงามหรือการตกแต่งบ้าน เพราะคุณอาจหลงไหลและใช้เงินมากกว่าที่ควรจะเป็น แต่หากเป็นการซื้อของที่จำเป็นจริงๆ เช่นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงาน หรือสิ่งของที่จะช่วยเพิ่มรายได้ ก็ให้ลงทุนไปเลย เพราะจะคุ้มค่าในระยะยาว ความรัก บทกวีแห่งหัวใจที่กำลังเขียนขึ้น สำหรับคนโสด รอยยิ้มแห่งความหวัง ความรักสำหรับชาวราศีมีนที่ยังโสดอยู่ในเดือนนี้ เปรียบเหมือนการพบดวงดาวใหม่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน ที่ส่องแสงระยิบระยับทำให้ใจเต้นแรงขึ้น ช่วงต้นเดือนจะมีโอกาสพบเจอกับคนที่น่าสนใจมากขึ้น โดยเฉพาะในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ วัฒนธรรม หรือกิจกรรมจิตอาสา คุณอาจพบรักได้จากการไปดูนิทรรศการ เข้าร่วมเวิร์กช็อป หรือผ่านเพื่อนที่มาแนะนำให้รู้จัก คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ดี และมีความคิดที่ลึกซึ้งคล้ายคลึงกันกับคุณ ในช่วงกลางเดือน หากคุณมีคนที่ชอบอยู่แล้ว นี่จะเป็นเวลาที่เหมาะสมมากในการแสดงความรู้สึก หรือขอเป็นแฟนกัน เพราะอีกฝ่ายจะมีใจรับฟังและเปิดใจมากกว่าปกติ อย่าลังเลที่จะแสดงความจริงใจของคุณ เพราะความซื่อสัตย์และความอ่อนโยนที่เป็นธรรมชาติของคุณ จะทำให้อีกฝ่ายหลงไหล สำหรับการออกเดทในเดือนนี้ ควรเลือกสถานที่ที่เงียบสงบและโรแมนติก เช่น สวนสาธารณะริมน้ำ ร้านอาหารที่มีดนตรีนุ่มนวล หรือไปดูภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาซาบซึ้ง หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีเสียงดัง หรือคนเยอะจนเกินไป เพราะจะทำให้บรรยากาศการสื่อสารลดลง สำหรับคนมีคู่ เสียงเพลงแห่งความสุข คู่รักชาวราศีมีนในเดือนนี้ จะได้สัมผัสกับความรักที่หวานชื่นเหมือนน้ำผึ้งป่าที่หาได้ยาก ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้น และทั้งคู่จะเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะในด้านความรู้สึกและอารมณ์ที่เคยเป็นปัญหาในอดีต ช่วงต้นเดือนจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันที่ทั้งคู่ชื่นชอบ อาจเป็นการเดินทางไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งที่ไม่เคยไปมาก่อน หรือการลองทำสิ่งใหม่ๆร่วมกัน เช่น เรียนทำอาหาร เรียนเต้นรำ หรือไปเล่นกีฬาที่ทั้งคู่สนใจ
กิจกรรมเหล่านี้จะทำให้ความสัมพันธ์มีสีสันและความสดใหม่มากขึ้น อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางเดือน อาจจะมีเรื่องเล็กน้อยเกี่ยวกับเงินทองหรือค่าใช้จ่าย ที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกัน แต่อย่ากังวลมาก เพราะหากทั้งคู่นั่งคุยกันอย่างเปิดใจและซื่อสัตย์ ปัญหาเหล่านี้จะผ่านไปได้อย่างง่ายดาย ที่สำคัญคือต้องระลึกถึงความรักที่มีต่อกันเป็นหลัก สำหรับคู่รักที่คบกันมาเป็นเวลานานแล้ว เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่ดีในการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน เช่น การแต่งงาน การซื้อบ้าน หรือการมีลูก เพราะดวงชะตาจะสนับสนุนให้การตัดสินใจสำคัญสำคัญเหล่านี้ดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมมาก ในการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นการให้ของขวัญเล็กๆ น้อยๆ การเขียนจดหมายรัก หรือการจัดเซอร์ไพรส์เล็กๆ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ความสัมพันธ์ มีความอบอุ่นและความสุขที่ยั่งยืน โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรือง และความสุขสำหรับชาวราศีมีน เหมือนกับการที่คุณได้เดินออกจากป่าทึบ และมาพบกับทุ่งดอกไม้ที่บานสะพรั่งใต้แสงแดดอ่อนๆ ทุกด้านของชีวิตจะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่อย่าลืมที่จะใช้ความรู้สึกสัมผัสทางใจ ที่เป็นพรสวรรค์ของคุณ ในการตัดสินใจสิ่งต่างๆ เพราะสัญชาตญาณของชาวราศีมีน มักจะพาไปในทางที่ถูกต้อง
ดวงชะตาชาวราศีมีน ประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีมีน ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น ราวกับคลื่นลมแห่งโชคชะตา ที่พัดมาพร้อมกับความหวังใหม่ๆ พลังงานในเดือนนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนปลาที่ว่ายน้ำออกจากลำธารเก่า เข้าสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเป็นไปได้มากมาย ดวงโชคโดยรวมของคุณในเดือนนี้อยู่ในระดับดี โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่พลังงานบวกจะแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะรู้สึกมีพลังใจมากขึ้น มีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งใหม่ๆ และความรู้สึกมั่นใจในตัวเองจะกลับคืนมา หลังจากที่อาจจะหายไปในช่วงที่ผ่านมา ด้านการงานและอาชีพสำหรับด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นสูง ราวกับปีนภูเขาที่สูงชัน แต่เมื่อถึงยอดแล้ว คุณจะได้เห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม และคุ้มค่ากับความพยายามทั้งหมด หากคุณเป็นพนักงานประจำ คุณอาจจะต้องเผชิญกับงานที่หนักขึ้นกว่าปกติ โครงการใหม่ที่ท้าทาย หรือการเปลี่ยนแปลงในองค์กรที่อาจทำให้รู้สึกกดดันในช่วงแรก แต่อย่าท้อแท้นะครับ เพราะนี่คือโอกาสดีที่จะแสดงความสามารถและพิสูจน์ตัวเอง เหมือนกับนักแสดงที่ได้รับบทสำคัญในละครเรื่องใหม่ ซึ่งแม้จะรู้สึกตื่นเต้นปนกังวล แต่ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้ผู้คนจดจำและชื่นชมฝีมือของคุณ
สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาในช่วงกลางเดือน อาจจะมีข้อเสนอความร่วมมือที่น่าสนใจ หรือโอกาสในการขยายธุรกิจไปยังตลาดใหม่ๆ คุณอาจจะได้รับข้อมูลดีๆจากคนใกล้ชิด หรือมีคนมาแนะนำโอกาสทำงานใหม่ที่มีผลตอบแทนดีกว่าเดิมด้วยนะครับ อย่าลืมใช้เครือข่ายของคุณ เพราะเดือนนี้การช่วยเหลือจากเพื่อนและคนรู้จักจะมีบทบาทสำคัญมาก ด้านการเงินและการลงทุน เรื่องเงินทองในเดือนนี้จะมีขึ้นขึ้นลงลงเหมือนคลื่นในทะเล บางวันคุณจะรู้สึกเหมือนมีเงินใช้อย่างสบายใจ แต่บางวันก็อาจจะต้องรัดเข็มขัดหน่อย สำคัญคือต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดี และไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็น รายได้หลักของคุณในเดือนนี้จะค่อนข้างเสถียร แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากเรื่องไม่คาดคิด เช่น การซ่อมแซมบ้าน ค่ารักษาพยาบาล หรือการช่วยเหลือครอบครัว แต่ไม่ต้องกังวลมาก เพราะจะมีเงินจากที่อื่นเข้ามาชดเชย เช่น เงินคืนจากการลงทุน โบนัสจากที่ทำงาน หรือของขวัญจากญาติผู้ใหญ่ สำหรับการลงทุน ช่วงต้นเดือนควรระมัดระวังในการตัดสินใจ อย่าเชื่อข้อมูลที่ยังไม่แน่นอน หรือคำชักชวนจากคนที่ไม่รู้จักดี ในช่วงกลางเดือนจะมีโอกาสลงทุนที่น่าสนใจ อาจจะเป็นหุ้น กองทุน หรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ขนาดเล็ก คุณควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ เรื่องการออมเงิน เดือนนี้คุณจะมีความสำนึกในการเก็บเงินมากขึ้น อาจจะเริ่มวางแผนการออมระยะยาว หรือหาช่องทางการลงทุนใหม่ๆ ที่มีความเสี่ยงต่ำ แต่ให้ผลตอบแทนที่ดี คุณอาจจะสนใจเรื่องการประกันชีวิต หรือการวางแผนเกษียณอายุมากขึ้น ด้านความรักและความสัมพันธ์สำหรับเรื่องความรัก เดือนนี้ชาวราศีมีนจะได้สัมผัสกับอารมณ์ความรู้สึกที่หวานซึ้งและลึกซึ้งมากกว่าปกติ เหมือนกับการดื่มไวน์เก่าแก่ที่มีรสชาติซับซ้อนและยาวนาน สำหรับคนโสด หากคุณยังเป็นโสด เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอใครสักคนที่พิเศษ ความรักอาจจะเริ่มต้นจากเรื่องที่ไม่คาดคิด เช่น การพบกันในงานเลี้ยงของเพื่อน การเจอกันที่ร้านกาแฟที่เคยไปประจำ หรือแม้กระทั่งการทำความรู้จักผ่านสื่อโซเชียล คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในแบบที่ไม่เหมือนใคร ไม่ใช่หล่อหรือสวยในแบบที่เห็นกันทั่วไป แต่มีบุคลิกที่น่าดึงดูด มีความลึก และทำให้คนรู้สึกเข้าใจง่าย เหมือนกับการอ่านหนังสือดีๆ ที่ยิ่งอ่านยิ่งติดใจและอยากรู้เรื่องราวต่อไป ช่วงกลางเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการออกเดท หรือการทำกิจกรรมร่วมกันกับคนที่สนใจ คุณอาจจะได้ไปเที่ยวที่ใหม่ๆร่วมกันทำอดิเรกหรือแม้กระทั่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกัน ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจะมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง และมีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางที่ดี สำหรับคนที่มีคู่ชีวิตอยู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์จะเข้าเข้าสู่จุดที่ลึกซึ้ง และเข้าใจกันมากขึ้น คุณกับคู่ชีวิตจะได้ใช้เวลาคุณภาพร่วมกันมากขึ้น อาจจะเป็นการเดินทางสั้นๆ การทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน หรือแม้กระทั่งการวางแผนอนาคตร่วมกัน ในช่วงต้นเดือนอาจจะมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดกัน เช่น เรื่องการจัดสรรเวลา การตัดสินใจเกี่ยวกับครอบครัว หรือเรื่องการเงิน แต่อย่ากังวลนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะผ่านไปได้ด้วยดี หากทั้งสองยอมคุยกันอย่างเปิดใจและเข้าใจ สำหรับคู่ที่กำลังคิดจะก้าวต่อไป เช่น การแต่งงาน การมีลูก หรือการซื้อบ้าน เดือนนี้จะได้ข่าวดีหรือมีความชัดเจนในทิศทางที่ต้องการมากขึ้น อาจจะมีคนในครอบครัวมาให้กำลังใจ หรือได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้ชิด คู่ที่แต่งงานกันมานานแล้วจะได้พบกับความโรแมนติกที่หวนกลับมาใหม่ คุณอาจจะได้ทำสิ่งที่เคยทำกันตอนเป็นแฟนกัน หรือได้ไปในที่ที่เคยไปด้วยกันในวันแรก ๆ ความรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กหนุ่มสาวที่เพิ่งตกหลุมรักกันใหม่ คำแนะนำสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้คุณควรเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะสิ่งที่กำลังจะมานั้นจะดีกว่าที่คุณคิด ความอดทนและความมุ่งมั่นจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ อย่าลืมดูแลสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายเบาๆ และการทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ความเครียดจากการทำงานหรือเรื่องส่วนตัวอาจจะทำให้คุณลืมดูแลตัวเอง ในเรื่องการเงินควรวางแผนการใช้จ่ายให้ดี มีเงินสำรองเผื่อเหตุฉุกเฉิน และอย่าใช้เงินกับสิ่งที่ไม่จำเป็น การออมเงินในช่วงนี้จะเป็นการลงทุนที่ดีสำหรับอนาคตทอ สุดท้ายอย่าลืมแบ่งปันความดีให้กับคนรอบข้าง เพราะในเดือนนี้คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากหลายคน การตอบแทนด้วยความมีน้ำใจจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเรื่อยๆ